สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องเสือเป็ดพาลุยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ จะพามาเลี้ยงไก่ครับ นี่ครับ เป็นพื้นที่เล็กๆที่ผมไม่ใช้เพาะไก่ชนนะครับ เป็นไก่ชนพม่าทั้งนั้นเลยนะครับ สายของ ปอหนุ่มน้อยฟาร์มนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาข้าวมาให้มันกินกันนะครับ มีเป็ด มีเป็ดสองตัวนะครับ บาร์บารี่ ในนี้มี สัตว์เยอะมากครับ มีแย้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ ค่อนข้างเย็นแล้ว มันจะเข้ารูไปหมดแล้วนะครับ แย้ เป็นแย้ที่ผมนำมาปล่อยไว้นะครับ ต้องรอตอนกลางวัน กลางวันกว่านี้นะครับ วันหลังผมจะถ่ายดูนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็น ราวไก่ของผมนะครับ ส่วนข้างหลังที่เห็น เป็นดินทรายอยู่ข้างหลังนู้นเป็นแม่น้ำนะครับ แต่ว่าแห้งไปหมดครับตอนนี้ ตัวศีรษะนี่จะเป็นพ่อไก่นะครับ ครับบริเวณรอบๆครับ พื้นที่ไม่ กว้างเท่าไหร่นะครับ อยู่หลังบ้านของผมเองนะครับ ครับ ก็ล้อมไว้หมดนะครับ ให้อยู่แค่ในพื้นที่ ส่วนตัว ของผมเองครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับงั้นก็ขอ จบคลิป เพียงเท่านี้ครับ หลังจะมาถ่ายแย้ให้ดูนะครับ ครับผมครับ